Om Shanti วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกนั้นได้พบอาลา ลูกนั้นจะต้องวางตัวลูกเองในหนทางที่ถูกต้อง ที่ลูกนั้นจะต้องพิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นดวงวิญญาณ การพิจารณาตัวลูกเองเป็นร่างหมายถึงการกลับหัวลง คำถามของเมอรีในวันนี้ โดยการเข้าใจประเด็นใดลูกๆสามารถพัฒนาการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดได้ คำตอบโลกเก่าเดี๋ยวนี้อยู่ในความหมดหวัง มันจะกลับมาเป็นสุสาน เมื่อลูกนั้นเข้าใจประเด็นนี้ ลูกก็สามารถพัฒนาการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดได้ ลูกเข้าใจว่าโลกใหม่เดี๋ยวนี้กำลังถูกก่อตั้งขึ้น โลกเก่าทั้งหมดนี้จะถูกสังเวยเข้าไปในไฟบูชายัญแห่งความรู้ของลูด้า โดยการเข้าใจสิ่งนี้หรือประเด็นนี้ที่ลูกนั้นจะสามารถพัฒนาการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดได้ หัวใจของลูกเดี๋ยวนี้เอาออกมาจากสุสานนี้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก ดังเช่นที่พ่อพูดโดยตรงกับลูกดวงวิญญาณ ในทำนองเดียวกันให้มีศรัทธาว่าลูกแต่ละคนนั้นเป็นดวงวิญญาณ ให้เอาการติดยึดต่างๆออกจากสุสานนี้ พัฒนาสันสกาเช่นนั้นที่ลูกจะไม่เคยต้องเสียใจต่อการกระทำของลูก จุดที่สองเพราะพ่อนั้นอยู่อย่างมั่นคงในละครที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ท่านไม่เคยตำหนิใคร และท่านนั้นก็ยังยกระดับผู้ที่ดูหมิ่นท่าน จงมาเป็นเหมือนกับพ่อในนี้ ไม่มีใครสามารถถูกตำหนิในละครนี้ได้ มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างแม่นยำ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณพร้อมด้วยสิทธิ์ทั้งหมด และคงอยู่อย่างเป็นอิสระจากการต้องทำงานหนักโดยการได้รับพรจากผู้ประทานพรในทุกๆขั้นตอน ลูกของผู้ประทานพรนั้นจะได้รับพรโดยอัตโนมัติในทุกขั้นตอน จากผู้ประทานพร พรนั้นเป็นการหล่อเลี้ยงของพวกเขา พวกเขาได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยการหล่อเลี้ยงของพร บางคนผู้ที่มี การบรรลุผลที่สูงส่งเช่นนั้นโดยปราศจากการต้องเพียรพยายามถูกกล่าวว่าได้รับพร ดังนั้นลูกลูกได้รับสิทธิ์ในการบรรลุผลชาติแล้วชาติเล่าเดี๋ยวนี้ลูกได้รับพรจากผู้ประทานพรในทุกขั้นตอนแล้วลูกก็จะ ได้รับพรนั้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา สำหรับดวงญาณผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรนอกจากพร พรผ่านดิสดีคำพูดและความสัมพันธ์ คติพจน์ ให้เร่งความเร็วในความพยายามของลูกตามความเร็วของเวลาอัจฉะโอมชานติ